นางเอกดังควงสามีหมื่นล้านออกงานลุดคนี้สวยแพงยืนหนึ่งที่สุด มักจะควงคู่ออกงานสังคมด้วยกันอยู่บ่อยๆสำหรับคู่รักหมื่นล้านอย่างกรณรงค์เดชและศรีริต้าล่าสุดทั้งคู่ได้แต่งตัวสวยหล่อและได้ควงกันไปงาน เอ็ม จี เอ็ม Magnificent Gala Master ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่รักที่สวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆยิ่งแต่งตัวออกงานนั้นก็จัดเต็มโดยเฉพาะศรีริต้าที่เต็มตั้งแต่หัวจรดเท้า โดยริต้าได้ออกมาโพสต์ภาพหลังเสร็จงานความสวยของเธอนั้นก็ทำเอาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมแทบแตกเลยค่ะ คอมเมนต์จากแฟนคลับ นี่ขนาดเรายังหลงพี่ลิต้าขนาดนี้สามีแม่จะหลงพี่ลิต้าขนาดไหนนี้ ละลายหมด สวยมากเลยครับสวยเหมือนภาพวาดสวยเหมือนรูปปั้นสวยเหมือนนางฟ้าสวยจนผมหายใจไม่ทันเลยพี่สวยมากจริงๆครับ อกจะระเบิดอยู่แล้วพระเจ้าคงรักพี่มากแน่ๆเอหรือว่าเป็นเทพธิดาสินะครับ ขอบคุณที่จุติมาบนโลกมนุษย์ครับให้บรรยายความสวยนี้ผมคงเขียนหนังสือได้เป็นเล่มแน่ๆชอบมากๆลงรูปบ่อยๆนะครับ ชอบที่สุด ไดสุกิเดสสอ